พ่อ เราควรทำยังไงกันดี พี่ชาย
พี่ชาย เดิมพันแล้วกัน รีบไปตามหาคุณหลี่เร็ว พลาดงั้นเหรอ แต่คราวนี้ไม่พลาดแน่นอน
หมัดเมา ไปตามหาอาจารย์หลี่
ไป ไป
พ่อ ขอมือหน่อย ขาผมไม่มีแรง
ให้ตายสิ เวรเอ้ย ฉันไม่คาดเลยว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจะแข็งแรงขนาดนี้ ไปเฝ้ายมบาลซะ ประธานหลี่ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้พบประธานหลี่ ผมทรงเทียนเห้า ยินดีที่ได้รู้จัก เชิญนั่งก่อน ฮะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ